งาหึมเหมียวคโลเวซาตาอลอติผาทอกะไลลออยู่เวลาตาวิโยแม่จะได้คืองาหืออลอปติลอติเกอยู่เวลาแลกาดะเจดะอิจเวลา ยานี่งาหึมเหมียวคโลแพกเชเวอเจ้ายามุชามุยิมกะมุหอพ่อเตเลมีฮิเวอลอกะอยู่เวลาแลงาหืออวิอเนียระหุยาติผาทะเกามาดะกิตโยแม่ หาวิอวิอเนียระหุยาติผา ยาซอเลมุทิลาเป้าเสนาลีทาเลเสนาลีงาชีนาทีอาลาคิมทิลาเป้าอนาลีไกลาอยู่นะเลยาซอนามุทิลาเป้ามีฮิเวลอแม่อ่ามีฮิกอจะเปิแม่ขกะเลก็ก็เลมัมมีเป้าลอมีฮิเฮเวขมาแตะกาตาเวเลก็ก็เลอจุขอมินิจุแตะกาตาเวเจเลมัมมีเป้ายาซอนามุทิลาเป้าอาลาเค อ่าอนาลีเตยาทาเลมัมมีเป้าโลมีฮิเวเจมัมมีเป้าโลมีฮิอาลาเวทัปปะโตเลโนเมเซอ นะมัมมีมิจะถะดอดาตาเวอำเภอแม่สายจังหวัดที่ให้พ่อกะขจอยไกเวเจแม่ เล่เฮกว่านิเวตยาทางะคืออ่าไทยมีกอคโลกะ จอลาเวโยเลียวแล้วก็มัมมีป้าเลยงะคือไทยมีชอมีเจดอดาตาเวและชัวเกนีจาเวชอจังหวัดที่ให้อำเภอแม่สายเลแม่เซชปะกตาชลีกะปุจเป้าเวแม่เรียกว่าข้าจอยแห่ลอเลียวอจุขอมินิจุเจอยากคาทอติเชื่อลูวิสิวิตุโกมาพูมาแผ่ลอเลียวบุดาเสเลลูวิสิเวอคมากากาวิทัปปะตออาจกะลียาสนามุทิลาเป้ามีฮิเวเรียกเตแลมีฮิกอจะปลุกาเลมามุมีเป้าลอแต่ก็แลอวิอเนียละหุยาติพัทธาอลอซาตาติภาอยู่เวลาแลเลจะเคเกามาลาวิโยแม่ ก็จะเลมุกะมุฮอเลไลกาคาวิเจมาเฮปอทอปอทมกะยาโกกะเมมากะหมอเจ ฮาปุเลวแต่เวกะมากะเดหิเจเดมาแพลีฮอจา เลจะก็ป้าปุเลมากะเดหิเมเลเอก็ไลกะกะโกเวอามัมกะยาเลเจมามากะลีโยเลจะก็ป้ามากะหิเมเลมุขอพอลโกยาคาคมหลอนะกอตีขอคนหลอคุพอตุกอไลกะลโกกะลอเลมซ่อมผุเวียยาแลอาปุเลมาเดกะเชมากะเจเลยาคามุขอพอแลมากะสิแม่เกโกกะเลอ่ามากะโอแต่ตาดอแม่เลจีจะปากรมอุตุนิยมวิทยาพ่อยานี้ฮาปาสกอนีติชนีฮาปา ดิสิบาฮาปานีงาฮาขอชสขอคโลยคือฉันนี่แต่นีกาตาเวสาตาคาสุลโก อาจะได้สอคโลจิแม่เลให้ปามีลาชืออ่าอฮอติตออนาพ่อเวมุกะเวมุฮอกอมาลูติดีมุชเวลาแล เลงาคือไทยมีก็คโลกโลลาตุโยเจ เลมุกะเวมุฮอกอมาโลชติดีกาลาเวลโกมาเกาแต่ตาดอแมเลเตตาเลเซ องศาก็กอไกตุโยเจขอโคหลอโคพอตัวกกะกูจากไกตุโยเจอยากเข้ามือขอพ่อใครแกให้เลกอเลเจแพลาเฮจิแม่เล ใครเตแลเลไทยมีกอฮอเตตอพ่อก็นิเวลโกกะไทยมีกอฮอเตตอพ่อลาชื่อเอาไทยพ่อกะ มูฮอมูยีติดีปติดีแพะตอลาเชวิเจ จะถับปะตอเลจะได้สออกคอโลกาไทยมีกอฮอติตอพ่อแลเตกะติตีเตปอมูยีกอลามาจากไอตุโยเจ ลีกะทุเวกะกูกะมาปืเฮเลเตปอมูยีกอลากัวอีกะกอลูลูไลกะกอทัวลาโกอะโลจะขอวิอยาแลอ่ามีก็โคโลไลมีทอกะภัยธรรมชาติก็เวนะเลยยกขยอแพลาเวมีฮีมีปะเวกะทูเวทัปตอลิงะคือมีกุชยาลูวิสิเวนาวิกอเวอาสากะสุไกเปเวกะมาจาวิโยเตมาเกาเลียวจะจะได้พาแลนี่คือชอยาละเสขอจอวิมาเฮเรียกว่าตีเจเลเลกะเพลาวิตยาธาเล มากาตากาวิโย เลนิมากาตาวิเจติโยอยากข้างคือมีอาจยารัฐบาลกามาชมาบาเลเลไทยมีกอนาติตอพออีกะถูอาวิอติติพาลกุกะมาเวกาปีเลกามามาเวเลกาปูเจอยากข้าไทยมีกอฮอติตอพอจะได้คือเลกาติกอกาปีเชวิโยยะนี้ เลยะนี้เลฮาปัสกอนทาตาพอไกตุโยเจไทยมีกอฮอติตอพออีกะถูเลลูวิเซเวกาผู้เวชอติผาลีอเมจาลาวเวยะนีวเลเลไว้ชอยเวอยาวคโลผู้หะกาปีไกตุโยเจคาชเวกาปีตุโยเจแมเลกอฮิบะเลอีกะถูเวติเยเลเลทาเลอ่าอลอเปนะคาชเวกาปีไกตุโยเจกอฮิบะเลอีกะถูเวติยาทางอะคือไทยมีกอคโลขาพอถูกะเลคาชเวกาปีไกตุโยเจแม่ คเตและเลงะคือซาตาพอก่อนนี้เวลากุกะอ่าจะได้สเวอยาวคโลกะงะคือไทยมุมีอนาติตอพอญาณิสาเล อ่า มุกะวิอซาอาจจะก็โลลาตุโยจิแม่เลอ่าไทยมุมีอนาติตอภาคอีสานพ่อไทยมีกอก็จะติตอมุนีตอพ่ออยากให้ไทยมีกอฮอติตอพ่อมุยีติหาวิอาเซชเปเซตาเลอชเปเซก็โลลาตุโยเจ เล ก็เชกานะเลงะคือมีอคโลอ่าแพกเชเวเลอเจ้ายามุกะมุหอพอจันดาเวเฮก็ซาตาพอนิเวตยาทาเลฮาปัส อ่าก้อนนี้ตาเลติชนิเวอยาวคโลแลเลมุกะมุหกมากาลาเวตยาทาอ่าลาจละหะกอเลกะอาลาโกเลงะคืออ่าเชหะจหะเกลาวิโยเชติจลโกจเยนาวิเจ เลกะนาชินาโอโกนาเลจะได้ผ่าเพมาลอแม่คเตและอานาโควิจะได้ผ่ากะเพเชเฮลอคเตและมุกูเวียยาเลมุกะเวียยาชอคโลแลอามีเตผาตุเวกะสติติจิแม่เลเยคอกาคโลอามีเจเลอชอติจ้าอามีตะเกะติผาเยเวียคโลกะเยปุขนคเดหุแปะคเตและเลงาฮืออ่า อามีเตผาจิเลเวกาอากาจิเลมุกะละกวามีจิเลเวแม่เลเนคือเราอยาเจ้าเกโกอาสติเตเลอามีเยตุเวกาคาทาคาทากางคือสตาพออคอกากะเชวิโยแม่เฮก็ยันตาเลซอปอเลอามุกะวิอซาอุหภูมิเตตาเลเซองศาย่อใหญ่ตุโยจิแม่เลชอไทมุมีอนาติตอพอนะเลแค่ก็เตียแลติชตินตาเลติชเซนีปวด แลวิอซาก็ตาลาติโยเจยายาวิคาชุติปก็ตาลาติโยเจแม่เลเตตาเลเซองศาอะโลจะขอป้าเนี่ยนี่เวชอ อ่าอาปุเล เลียปุเลค่ะเดมากะเดียวเลแม่เลียปุเลจะมาตาวือพุแม่เคเตแลเลมอฮปาก็เวียปุเลฮอเชเวติผาก็เวปุโทจะขอกะจัตุก็แลเลตากะเตมอฮปาลอกูนะ มอคะเดกูผัวเวลียปุเลฮอกาตุนะมกะยากวาปุเลฮอสาเวทัปะตอเฮก็จะขอมากะเวทัปะตอเลียปุเลฮอเชเวใส่ไลกากะคาจาแม่ฮอมากาเจฮอมาโตอีเจเลปุระเวติสอคลงอากาโลตาอเกก็มาเลคติลาปุเลดาจาเลอาปุเลดาจางากาจาเนียนี่เวเล ติปกดอกาเวอากาเวตุมาเฮดอเวนะ ดอดอจจาเลคติเลงากามาเวเลมอเสมาก็กุลาเวฮาเวฮาเวอ่าจะติหาปะกุกะวิเจก็เวเล เอก็ปีเว เลญานิเวชอกาเดก็ข้ามาหมอนะเลก็หากาเลอาปุเลฮอเชเวใส่ไลกะกะฮอมากาอลก็เวกะมาเดก็บูมาจอยเลเลก็จะขอเวียยาวคโลเลงะคือมอฮอเวพอกเลอาปุเลฮอเชเวอสฮอเวมาโกมือสอฮอเชเวชอติภกะคาจาแม่เลจะกะอาจะขอป้าเวียยาวคโลเพเชเวอ่าเจ้ายาคาสเวสตาโยเลคือก็จะได้คือก็จ้าแหละอืมสตากะไลลอยอยู่ลาวิทัปตอเลติปอ อ่าจุยจอปานะเล global ก็เวเจเลยูคือฉันนี่แต่นี่เวนะเลจุยจอปาอหมูติผานะยูคือฉันนี่แต่นี่เวอคโลมีคือชดิสอคโลไลมีปะฮาลุเพเชเวเจอะทุมาปะฮาลุเลโกโกเลยาเอปอลาวีอีเวเจโกมา ใครเตและเลนิเวตยาธามีเกชดิสอคโลฮีชิมมีเว